เขาเตรียมตัวจะเล่นเก้าอี้ดนตรีกัน อ่ะตบมือตบมือโอ้เก่งเก่ง
เดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงนะลูกนะให้น้องเดี๋ยวเราเก้าอี้ดนตรีนะลูกนะพอเพลงหยุดปุ๊บ
น่าจะเล่นน่าจะเล่นไม่เป็น
ให้น้องหาเก้าอี้นั่งนะลูกใครมีเก้าอี้นั่งนะครับมาที่ด้านนี้นะลูกเอาเป็นกองเชียร์เพื่อนแป๊บนึงนะลูกนะ
ไปนะนู่นนู่นมิลานู่นนู่นนู่นไปเปล่าไปเปล่า
โอเคนะลูกนะโอเค
เล่นเปล่า
อ่ะ music มาแล้วพี่
เล่นไม่เป็น นู่นอ่ะดูพี่เขานู่นมิลา
เดินลูกเดินไปทางนี้ลูกเดินตามพี่มาแล้วมา เดินทางนี้ครับเดินทางนี้
<laughs> ไอ้อ้วนวิ่งแซงเขาแล้ว
นั่งเร็วนั่งเร็วเก้าอี้นั่งเร็ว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 
<laughs>
ไม่เป็นไรที่เหลือเป็นไรมาที่ด้านนี้ลูกนะ
อ้าวเจ๊เจ๊
เป็นกองเชียร์พี่แป๊บนึงนะลูกนะ
เจ๊เจ๊ออกคนแรกเลยเจ๊
ที่เหลือลุกก็ลุกที่เหลือลุกเกินเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะ
<laughs> เก้าอี้ดนตรีไอ้อ้วนเล่นกับเขาไม่เป็น <laughs> ไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่อง
ที่เหลือเดินต่อ